ทุกคนดูบนท้องฟ้าแล้วเข้านั่นเขาจุดพลุวันปีใหม่สวยจังเลย
ใช่แล้วล่ะพี่ฝนดูสิวันนี้จุดพลุเยอะมากๆเลยนะ
ใช่เขาจุดพลุกันอย่างสวยเลยนะ
บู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 
แต่จะว่าไปเมืองของเรามีงานเทศกาลแบบนี้บ้างก็ดีเหมือนกันนะ
ปีใหม่เขาต้องจุดพลุอยู่แล้วนะทุกคน
ปุ๊กปิ๊กเมื่อกี้โบว่าไงนะ
บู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 
ว่าไงนะโบ
จะโบบอกว่าเดี๋ยวเขาจุดพลุเรียบร้อยแล้วนะเราแวะไปหาอะไรกินที่ทะเลกันดีกว่า
แวะไปหาอะไรกินอย่างนั้นเหรอ
จริงด้วยทีนะน่าจะมีงานเทศกาลอยู่ตรงนั้นด้วยแล้วนะ
เป็นความคิดที่ดีเหมือนกันแต่แบบว่าขอดูพลุตรงนี้ก่อนได้ไหมอ่ะ
ปกติเนี่ยโบจะกลัวเสียงดังนะแต่พลุนี่ชอบดูมากเลย
ใช่ พี่ฝนก็ชอบดูพลุเหมือนกันเพราะว่าสวยมากๆเลยโดยเฉพาะเวลากลางคืนน่ะนะ
ว่าแต่ว่าตอนเนี้ยพลุจุดมานานมากแล้วนะเขายังไม่หยุดอีกเหรอเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวก่อนนะดูท่าทางเขาน่าจะจุดอีกนานเพราะฉะนั้นเราไปกินอาหารที่ทะเลกันดีกว่า
ถ้าเข้าไปดูใกล้ๆน่าจะสวยกว่านี้อีกนะเนี่ย
จริงด้วยแฮะแต่แบบว่าเข้าไปใกล้กว่านี้ไม่ได้แล้วล่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ไง
อ๋อพี่ฝนกลัวพลุเขาจะเสียงดังแล้วก็ตกใจอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่มาเร็วเข้ามาเร็วเข้าทางนี้ทางนี้แล้วเมื่อกี้นี้ใครนำเก้าอี้มาไว้หน้าบ้านไม่เก็บนะปุ๊กปิ๊กเหรอ
บูบูบู
<laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนั่นไงพลุอย่างสวยเลย
ท่าทางจะมีพ่อค้าแม่ค้ารถเข็นมาขายของกันเยอะน่าดู
ใช่จะต้องมีลูกชิ้นไก่ย่างปลาหมึกย่างแล้วก็ขนมหวานหวานแสนอร่อยเยอะแน่นอนเลยล่ะ
ถนนคนเดินจะต้องเต็มไปด้วยขนมและของกิน
ถูกต้องเลยไปหาของกินกันดีกว่า ไม่มี
ฉันว่า ไม่น่าจะมีตั้งแต่แรกแล้วแหละ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเราดูผิดไปหรือเปล่า
บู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 
ไม่มีใครมาขายของกินเลย
ทำไมกันน่ะทั้งที่จุดพลุใหญ่ขนาดนี้แต่ไม่มีใครมาขายของกินกันเหรอ
เกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย ทำไมเขาไม่มาขายของกันที่นี่ปกติจะมีร้านน้ำแข็งใสมีร้านปลาหมึกมีร้านเยอะแยะมากมายของกินอร่อยอร่อยทั้งนั้นโดยเฉพาะหมูย่างนะ
ฉันก็พอจะเดาได้อยู่หรอกนะ
เดาได้ว่าไงอ่ะปุ๊กปิ๊ก
เมื่อวานรถออกไปตั้งเยอะแยะมีคนไปเที่ยวต่างจังหวัดนะ
มีคนไปเที่ยวต่างจังหวัดเหรอ
ก็ใช่นะสิเขาไปต่างจังหวัดกันนี่นา
จริงด้วยแฮะบางคนเขาก็ไปเที่ยวต่างจังหวัดบางคนเขาก็กลับบ้านกันที่ต่างจังหวัดนี่นา
ถ้าอย่างนั้นเราก็ไปร้านขายอาหารปกติก็ได้นะพี่ฝน
จริงด้วย ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ งั้นพี่ฝนตัดสินใจแล้ว
โบโบ
เราไปหาของกินที่ร้านสะดวกซื้อกันดีกว่า
ก็ดีนะร้านสะดวกซื้อปกติไม่มีปิดอยู่แล้ว
ใช่เพราะว่าวันนี้หิวมากเลยแล้วที่สำคัญนะพรุ่งนี้เช้าพี่ฝนจะต้องออกเดินทางไปต่างจังหวัดไปหาคุณแม่ด้วย
ฮะ แย่แล้ว
แย่เรื่องอะไรนะ
ร้านปิด
ร้านปิดเหรอ
นี่ไงตัวหนังสือเขียนว่าร้านปิด
ร้านปิด เกิดอะไรขึ้นนะ
อ่ะฉันนึกออกแล้วเขาจะปิดปรับปรุงร้านช่วงปีใหม่นะ
ปุ๊กปิ๊กแล้วทำไมนายเพิ่งมาบอกฉันน่ะ
ลืมไปเมื่อเช้านี้ฉันก็เดินมาว่าจะมาซื้อข้าวคลุกปลาทูสักหน่อย
ทำไงดีขนาดร้านสะดวกซื้อที่เขาไม่เคยปิดเขายังปิดเลย
ก็บอกว่าระบบไฟเขามีปัญหาเลยต้องปิดแล้วช่วงนี้ไม่มีช่างด้วยไง
จริงด้วยแฮะงั้นเดี๋ยวถามพี่สาวเขาก่อนดีกว่าว่าแถวนี้มีร้านอะไรบ้างคะที่ยังเปิดอยู่นะคะ
พี่สาวมีร้านไหนเปิดมั่งครับเนี่ยหิวข้าว
คือว่าตอนนี้ทุกร้านปิดหมดเลยนะคะแต่เดี๋ยวก่อน
ฮะทำไมอะครับ
ร้านที่เขาขายทาโกยากิอาจจะเปิดอยู่ก็ได้นะจ๊ะ
ขอบคุณนะครับว่าแต่ว่าไม่กลับบ้านเหรอครับนั่นน่ะ
ไม่กลับบ้านหรอกจ้าเพราะว่าบ้านของฉันอยู่ที่นี่
กลางไฟแดงเนี่ยเหรอครับ
<laughs> เดี๋ยวก่อนเขาอาจจะมีบ้านอยู่ใกล้ๆแถวนี้ก็ได้ไง
อ๋อเข้าใจแล้ว
มาทางนี้แล้วเข้าเดี๋ยวเราจะต้องไปหาของกินแล้วก็รีบกลับบ้านนะ
พี่ฝน
ว่าไงเหรอปุ๊กปิ๊ก
ฉันไม่ได้กินปลาหมึกลอยมาจากร้านทาโกะเลยนะ
ไม่ได้กลิ่นปลาหมึกอย่างนั้นเหรอ
คงไม่ปิดหรอกมั้ง
ไม่หรอกนะ คุณลุงปกติแล้วเขาขายทาโกะทุกวัน เดี๋ยวก่อน เหมือนได้ยินเสียงอะไรบางอย่างมาจากที่โรงเรียนเลยแฮะ
โบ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 
ปุ๊กปิ๊กบอกว่าไงอ่ะ
โบบอกว่าเสียงเหมือนกับหน้าต่างไม่ได้ปิดอยู่ห้องนึงอะ
หน้าต่างไม่ได้ปิดเหรอ
หน้าต่างคงโดนลมพัดมาแล้วก็เลยได้ยินละมั้ง
แต่ว่าที่โรงเรียนไม่มีหน้าต่างที่มันโดนลมพัดน่ะ
จริงด้วยที่โรงเรียนเป็นหน้าต่างบานเลื่อนไม่ใช่เหรอโบ
ใช่หน้าต่างบานเลื่อนหมดเลย
อ้าว แล้วเกิดจากอะไรกันนะเนี่ย
หรือว่าจะเป็นประตูหรือเปล่า
คงเป็นประตูละมั้งพี่ฝน
เดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ตัวหนังสือฝั่งตรงข้ามพี่ฝนมองไม่เห็นเท่าไหร่เรารีบวิ่งไปใกล้ๆดีกว่านะ
ข้ามถนนตรงทางม้าลายนี่แหละ
ใช่ตรงทางม้าลายแล้วก็ต้องข้ามตอนที่เขามีสัญลักษณ์ให้เราข้ามได้
ถนนโล่งจังเลยนะเนี่ยเขาไปไหนกันหมดนะ
เดี๋ยวก่อนสิ ทำไมร้านปิดนะ
โบโบโบ
ร้านแถวนี้ปิดหมดเลย
อะไรนะเจ้าโบอ๋อเขากลับไปเยี่ยมหลานเขากันเหรอ
พี่ฝนหิวข้าว
เราจะไปหาของกินตรงไหนดีไปร้านเค้กกันไหม
ร้านเค้กอย่างนั้นเหรอ
จะเปิดหรือเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนึกออกแล้ว
ไม่เหรอ
พี่ฝนนึกออกแล้ว
มีอะไรเหรอพี่ฝน
ที่บ้านพอจะมีบะหมี่อยู่เพราะฉะนั้นกลับบ้านดีกว่า
ตอนนี้ฉันมีอะไรจะบอกกันทุกคน
มีอะไรจะบอกอย่างนั้นเหรอปุ๊กปิ๊ก
บะหมี่ที่เห็นอยู่ตรงนั้นอะ
ตรงไหนอ่ะ
ตรงที่เก็บของชั้นล่างอะ
เดี๋ยวปุ๊กปิ๊กนายกำลังจะบอกอะไร
มันไม่เหลือแล้ว
นายหมายความว่าไง
ก็เมื่อกี้ก่อนออกมาดูพูน่ะฉันหิวฉันก็เลยแกะออกมากินมีอยู่3ซองใช่ปะ
เดี๋ยวก่อนนายกินบะหมี่หมดเลยเหรอ
ใช่แล้วฉันกินไปหมดแล้วเมื่อกี้เนี่ย
แต่เดี๋ยวก่อน ไม่เป็นไร พี่ฝนได้กลิ่นอะไรบางอย่าง
ฮะกลิ่นอะไรอะพี่ฝน
กลิ่นเหมือนบะหมี่เลย
บูบูบู
หรือว่าแถวนี้จะมีร้านบะหมี่มาเปิดอยู่หรือเปล่า
จะไปมีได้ไงเมื่อกี้เราเพิ่งวิ่งผ่านมา
วิ่งผ่านมา เราอาจจะไม่ทันสังเกตนั่นไงร้านบะหมี่มาเปิดใหม่ของจริงเลย
มีได้ไงอะเมื่อกี้ยังไม่มีเลย
แต่จะว่าไปตอนนี้กี่โมงแล้วนะ
ตอนนี้ก็เที่ยงคืนประมาณเที่ยงคืนเกือบจะตีหนึ่งอะ
เที่ยงคืนอย่างนั้นเหรอ
ก็พลุเขาจุดไปต้องครึ่งชั่วโมง
จริงด้วยแฮะตอนนี้เป็นวันปีใหม่แล้วนี่นานี่ไงร้านบะหมี่
แบบนี้เลยเหรอเนี่ย
ใช่เพราะฉะนั้นนะ คือว่าพวกเราหิวข้าวมากเลยนะคะ
ข้าวเหรอคะไม่มีขายหรอกค่ะมีแต่บะหมี่เท่านั้นนะคะ
จริงด้วยแฮะเมื่อกี้นี้พี่ฝนบอกว่าเป็นร้านบะหมี่นี่นาเพราะฉะนั้นเรามากินบะหมี่ที่ร้านนี้กันดีกว่าและพี่สาวเขากำลังทำอะไรอยู่นะ
เขาก็วิ่งตามปกตินั่นแหละ
จริงด้วยแฮะถ้าอย่างนั้นแล้วก็คือว่าพวกเรามากัน4 คนนะคะเราต้องการบะหมี่1 2 3 4 4 ชามค่ะ
ได้เลยนะคะไปนั่งรอก่อนนะคะมีทั้งต้มยำต้มส้มบะหมี่น้ำบะหมี่แห้งบะหมี่คลุกคลิกก็มีนะคะ
งั้นพวกเราขอเป็นบะหมี่น้ำก็แล้วกันค่ะกินอร่อยอร่อยร้อนร้อนกำลังดีนะคะ
ผมขอต้มยำ1ชามครับ
ฮะพี่เอกกินต้มยำอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วพี่เอกอยากกินต้มยำมาเปรี้ยวๆอร่อยดี
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ต้มยำ1 ชามบะหมี่ธรรมดา1 ชามโบ๊ะปุ๊กปิ๊กนายจะกินอะไรอ่ะ
ฉันกินบะหมี่แห้งส่วนเจ้าบ้อกินบะหมี่น้ำเหมือนกัน
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็เรามานั่งกันก่อนดีกว่านะ
บูบูบู
รสชาติดีจังเลย
บะหมี่ยังไม่มานี่มีข้าวปั้นด้วยดีจังเลย
มีข้าวปั้นคลุกปลาทูด้วยอย่างนั้นเหรอ อร่อยมากเลยปุ๊กปิ๊กนายแบ่งกับฉันก่อนไหมอ่ะ
ฮะไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาก็มาให้นะงับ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 
รสชาติดีจังเลยแต่ว่าถ้ากินข้าวปั้นไปก่อนเนี่ยจะอิ่มนะโบ
บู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 
โอ้โหข้าวปั้นชิ้นใหญ่มากเลย
ทำไมกินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่มสักทีเนี่ยฮะ
<laughs> อร่อยจังเลย
หรือว่าพวกเราหิวมากเกินไปก็เลยไม่อิ่มสักที
ก็อาจจะเป็นแบบนั้นเหรอมั้ง
มานี้มานี้ไปหาอะไรกินกันดีกว่านะพลุเมื่อกี้สวยจังเลยนะน้อง
ใช่แล้วล่ะค่ะผู้เมื่อกี้สวยมากเลยแต่เดี๋ยวก่อนนะคะเหมือนกับว่ามานีจะได้ยินเสียงบางอย่างมาจากแถวนี้เลยค่ะ
มีใครอยู่แถวนี้เหรอเอ้านี่พี่สาวคนสวยนี่นา
ไม่ใช่ค่ะ เสียงพี่ฝนแล้วก็พี่เอกนะคะมีโบแล้วก็ปุ๊กปิ๊กด้วย
ทำไมเขาถึงมาอยู่แถวนี้กันล่ะเนี่ย
นั่นไงจริงด้วยค่ะ
เขาอยู่ตรงนั้นนะเขานั่งทำอะไรกันอยู่ตรงนั้นนะมานี
ไม่รู้เหมือนกันค่ะเขานั่ง อยู่เฉยๆเลยนะคะ
เหมือนกับยกมือขึ้นมาทำท่าเหมือนกับกินอะไรบางอย่างอยู่เลยนะเนี่ย
แปลกๆจังเลยเราเข้าไปถามเขาดีไหมคะหรือว่าเขาอาจจะมาแถวนี้ต้อนรับปีใหม่หรือเปล่าคะ
พี่เองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะเดี๋ยวเราลองเข้าไปถามเขากันดูดีกว่านะมานีนะ
แต่ว่ามานีรู้สึกแปลกๆยังไงก็ไม่รู้ค่ะ
พี่ว่าไม่มีอะไรแปลกหรอกมั้ง
พี่คะพี่คะพี่มาทำอะไรอยู่กันแถวนี้คะ
อ้าวจอกับมานี มากินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันเหรอครับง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 ับ
มาแล้วค่ะจอร์จมานีนี่อร่อยมากเลยนะบะหมี่อร่อยสุดยอดไปเลยนะ
บะหมี่อะไรกันนะมานี พี่ไม่เห็นจะมีบะหมี่ตรงไหนเลยนะ
มานีก็ไม่เห็นบะหมี่เหมือนกันค่ะ
จอจะกินอะไรสั่งเลยเดี๋ยวพี่เลี้ยงเองนะ
ใช่แล้วล่ะจ้ะเดี๋ยวพวกเราจะเลี้ยงเองนะเชิญนั่งได้เลยเร็วเข้าอร่อยมากเลยนะกินร้อนๆอร่อย
ข้าวปั้นก็อร่อยนะครับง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 ับ
แต่ว่าตอนนี้ยังไม่อิ่มเลยขออีกชามหนึ่งดีกว่า
อีกชามหนึ่งนะครับ
อีกชามหนึ่งค่ะ
ผมขอข้าวปั้นเพิ่มอีก2ครับ บูบูบู
พี่จอทำอะไรอยู่นะ
พี่ว่าเขาน่า จะมองเห็นภาพลวงตานะเดี๋ยวพี่จะถ่ายรูปว่าพวกเขาทำอะไรกันแล้วก็เดี๋ยวส่งให้พี่เอกกับพี่ฝนดูดีกว่า
จอร์จไม่มากินด้วยกันเหรอ
เดี๋ยวนะครับพี่ทั้งสองคนแล้วก็โบกับปุ๊กปิ๊กด้วย ผมมีอะไรจะให้ดูครับเนี่ย
มีอะไรเหรอไปถ่ายรูปผู้มาเหรอ
เปล่าครับผมถ่ายรูปพวกพี่ ทั้ง4คนนะครับ
ถ่ายรูปพวกพี่ถ่ายทำไมอะ
คือว่า ผมเห็นพี่ทั้ง4คนนั่งอยู่เฉยๆไม่ได้กินอะไรนะครับ
ไม่ได้กินอะไรได้ยังไงตอนนี้พี่กำลังกินบะหมี่แสนอร่อยมากเลยนะร้อนๆเนี่ยจะขอกินอีกชามนึงเนี่ย
ใช่แล้วจอร์จนั่นไง นั่นนะพี่เจ้าของร้านเขาก็ยืนทำอยู่หน้าร้านนั่นไงโอ้โหดู
นี่ไงร้านนี่ก็สวยมากเลยนะ
ผมขออีก2ชามดีกว่าครับกินเท่าไหร่ก็ไม่อิ่มครับ
โอ้โห โอ้โหวันนี้พี่เอกกินเยอะจังเลย
นี่ครับพี่ฝนดูนี่สิครับ
อะ อะไรเหรอ
นี่ครับนี่ผมถ่ายเป็นวิดีโอเลยกลัวว่าเดี๋ยวจะไม่เชื่อนะครับ
ถ่ายเป็นวิดีโอเอ้านั่นรูปพวกพี่นี่นะ
ใช่แล้วนี่ไงครับไม่มีชามก๋วยเตี๋ยวไม่มีโต๊ะไม่มีเก้าอี้ไม่มีร้านแล้วก็พี่นั่งกันอยู่กลางอากาศนะครับ
ฮะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะจะนั่งกันอยู่กลางอากาศได้ไง
จริงด้วยใครจะไปนั่งแบบนั้นได้เอ๊ะ
หรือว่าเขาจะมีเขาเรียกว่าอะไรนะเอฟเฟกต์เหรอ
พี่เอกว่าไม่ใช่แล้วพี่ฝนทำไมพวกเรานั่งอยู่กลางอากาศแบบนั้นน่ะ
นั่งกลางอากาศได้ไงตอนนี้กำลังกินบะหมี่อยู่
ที่สำคัญคือไม่มีจริงๆนะ
ไม่มีอะไรเหรอ
เดี๋ยวก่อนฉันขอดูหน่อยไม่มีจริงๆนั่นแหละ
นั่นพวกเธอกำลังทำอะไรอยู่นั่งทำอะไรตรงนั้นน่ะ
พี่สาวคนสวยครับมากินบะหมี่ด้วยกันดิครับร้านนี้เขาอร่อยมากเลยนะครับเนี่ย
ร้านอะไรนะ
ร้านบะหมี่ตรงเนี้ยครับ
ใช่ร้านบะหมี่ตรงนี้นะคะอร่อยมากเลยนะคะรสชาติดีค่ะ
ก็อร่อยดีนะพี่ฝนว่าแต่ว่าทำไมเขาถึงไม่เข้ามากินกับพวกเราเนี่ยเราชวนทุกคนแล้ว
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
โบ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 
ฮะ อะไรเหรอโบ
โบ
ฮะมีอะไรนะโบ
เจ้าโบบอกว่า รู้สึกตัวกันหรือยังอ่ะ
รู้สึกตัวอะไร
รู้สึกตัวว่าตอนนี้เรากำลังยืนทำท่ากินอยู่แต่เราไม่ได้กินอ่ะ
ไม่ได้กินได้ไง
แล้วที่ฉันถืออยู่นี่ก็ไม่ใช่ข้าวปั้นจริงๆด้วยเป็นรูปภาพ
เป็นรูปภาพเหรอ
ที่เจ้าโพถืออยู่ก็เหมือนกันนะ
เดี๋ยวก่อนร้านบะหมี่หายไปไหนอ่ะ
ฮะบะหมี่อ้าว
เดี๋ยวเมื่อกี้ร้านบะหมี่ยังอยู่
พี่เอกยังกินบะหมี่อยู่นะเมื่อกี้เนี่ย
ใช่ร้านบะหมี่หายไปหรือว่าที่จอยกับมานีพูดจะเป็นความจริง
ฉันว่าใช่แล้วแน่ๆเลย
เดี๋ยวใช่แล้วแน่ๆเลยแย่แล้วไม่มีทางไป
ผีบะหมี่ตอนปีใหม่
<laughs> อะไรนะ
ผีบะหมี่ตอนปีใหม่
จะมีแบบนั้นได้ไงพวกปิ๊กอาจจะเป็นภาพลวงตาเราหิวเกินไป
ไม่น่าจะใช่จะลวงตาอะไรกันหมดเลย4คนเนี่ยฮะ
แต่ก่อนอื่นเราไปกันก่อนแล้วเข้า
รีบหนีก่อนทุกคน